ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ทำงานค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นกันว่า ก่อนจะถึงโรงแรมที่ Wilaiguy ทำงานบรรยากาศดีขนาดใดนะคะ
ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน หาที่จอด สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ โอ้ยนอ พยายามจะบอกภาษากลางนะคะ เพื่อที่จะให้บางคนที่เขาฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจ จะเวลาที่เข้ามาฟังช่องคลิปของ Wilaiguy ก็จะได้เข้าใจเนาะว่า Wilaiguy พูดถึงอะไร วันนี้ก็เป็นวันจันทร์อีกหนึ่งวันที่ Wilaiguy จะต้องไปทำงานนะคะทุกคน โอ้ย เว้าภาษากลางก็ตกอีสานอีกแล้ว ปกติแล้วทางครอบครัว Wilaiguy ลูกๆหลานๆก็จะเว้าภาษากลาง แต่การที่เราคุยกับครอบครัวแล้วก็มาคุยหน้ากล้อง มันต่างกันนะคะทุกคน จากการที่พูดหน้ากล้อง Wilaiguy จะถนัดในการพูดอีสานมากกว่าจะพูดภาษากลางเนาะ ยังไงเดี๋ยว Wilaiguy ก็จะพยายามพูดภาษากลาง แต่ถ้าพูดไม่ได้ Wilaiguy ก็ขอโทษขออภัยโดยเด้อค่ะทุกคน นั่น บอกตกลาวอีกแล้ว ตกอีสานอีกแล้ว นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็ได้ขนมไปสองชิ้น เดี๋ยวสิเอาไปให้หมู่นำ ไปให้หมู่กิน การเว้าหน้ากล้องนี่เป็นอีหยังที่ยากสำหรับ Wilaiguy มากค่ะทุกคน เพราะว่าปกติแล้ว Wilaiguy เป็นคนจะที่บ่ค่อยใช้กล้อง บ่ค่อยที่สิถ่ายรูป บ่ค่อยจะ เขาเรียกว่าหยัง โซเชียล เล่นโซเชียลปานใดเนาะ กับการที่ว่า Wilaiguy เบิ่งก็คือจะเบิ่งยูทูบ ขนาดเฟซบุ๊กแท้ๆ Wilaiguy ยังบ่ค่อยโพสต์อีหยังลงเนาะค่ะ ถ้าไผติดตาม Wilaiguy หรือว่าเป็นหมู่ในเฟซก็จะรู้ว่า Wilaiguy บ่ค่อยจะโพสต์สิเนี่ยอีหยังลง แต่หลังๆมา Wilaiguy พยายามอยากจะทำเพจ Wilaiguy ก็เลยอยากจะโพสต์อีหยังลงแหน่จั่งซี้นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือหยังจั่งซี้อยู่นี่ บางเทื่อก็อยากลงอาหาร แต่บางเทื่อ Wilaiguy ก็มีความรู้สึกว่าเป็นหยังเฮาต้องลงอีหยังแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา Wilaiguy เป็นคนที่บ่ค่อยมักอยากโชว์ปานใดเนาะ กับการที่ว่าบางคนเนาะ เขาจะมักแบบว่าอะไรก็ลงโซเชียล อีหยังก็จะโพสต์ลงแบบนี้ มันก็แล้วแต่ความชอบของบุคคลเนาะค่ะ แต่สำหรับ Wilaiguy มันเป็นการเริ่มต้นที่ยาก เพราะว่า Wilaiguy บอกตรงๆว่า Wilaiguy เริ่มต้นทำยูทูบ เพราะว่า Wilaiguy ต้องการอยากมีรายได้เสริมจั่งซี้นะคะ ที่จริงแล้ว Wilaiguy คิดในหลักๆต้นๆแล้วว่าอยากมีรายได้หลักๆเลยนะ เมื่อก่อนครั้งแรกที่ Wilaiguy คิด แต่ Wilaiguy ในช่วงตอนนั้นที่ Wilaiguy อยากเฮ็ดยูทูบ Wilaiguy บ่มีโทรศัพท์ดีๆค่ะ โทรศัพท์รุ่นน้อยๆน้อยๆ แบบว่ายังกดปุ่มอยู่จั่งซี้นะ สมัยตะกี้ตอน Wilaiguy มานี่ใหม่ๆ สามีก็ซื้อโทรศัพท์ไว้ให้ ก็เป็นโทรศัพท์น้อยๆ ถลงถลอกใช้อยู่ 2-3 ปี ถลอกจนว่า จนปู่ Wilaiguy น่ะมาบอกสามีว่า พอซื้อหยังให้เขาใหม่ละล่ะ โทรศัพท์ให้เขาใหม่ละล่ะ เพราะว่า Wilaiguy มักเบิ่งยูทูบเนาะค่ะทุกคน สามีก็แบบบ่มีเงินสิซื้อ แต่ก่อนอื่นนะ Wilaiguy ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ Wilaiguy ได้อ่าน อย่างแรกเลยก็คือกำลังใจแหละ ที่คอมเมนต์ดีหรือคอมเมนต์บ่ดี แล้วแต่ที่สิมาคอมเมนต์ บางเทื่อการทำยูทูบทุกคนต้องการกำลังใจ มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อค่ะ ที่สิมานำเสนอชีวิตประจำวัน หรือว่าการใช้ชีวิต หรือว่าสิ่งหลายๆ สิ่งที่เฮาอยากมาลงมานำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเห็นในแต่ละคลิป มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ กว่าจะตัดต่อ กว่าจะนู่นนี่นั่น แต่เพราะความที่ว่า Wilaiguyอยากมีรายได้ เอาเว้าตรงๆ เว้าแบบบ่อ้อมค้อม Wilaiguyอยากมีรายได้ในการทำยูทูบ อยากมี เขาเรียกว่าหยัง อยากหารายได้ทุกทางที่เฮาสามารถเฮ็ดได้ เพราะปกติแล้ว Wilaiguyก็จะเบิ่งยูทูบอยู่แล้ว เป็นใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เป็นหยังกับการที่ว่าเฮาใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เป็นหยังคือเฮาบ่หาอิหยังเฮ็ดเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นที่ Wilaiguyทำยูทูบ แต่คลิปก่อนๆ ของ Wilaiguyก็จะเป็นประมาณที่แบบว่า หมู่โทรมาเลยตัดสายไปค่ะทุกคน Wilaiguyจะพยายามพูดภาษากลางเนาะ บางคลิปพยายามนะคะทุกคน ถ้าตกหล่นยังไงก็ขอโทษขออภัยเนาะ กับบางคนที่เขาพยายามที่จะมาฟังคลิปของเราแล้วไม่เข้าใจที่เราพูดภาษาอีสานเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ นั่นแหละค่ะ จากคลิปก่อนๆ Wilaiguyจะเริ่มต้นจากการที่ Wilaiguyจะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ ก็คือว่าจากคลิปก่อนๆ จากคลิปเรื่องเล่าของชีวิตของ Wilaiguyตั้งแต่ต้นๆ ก่อนๆ ที่ Wilaiguyเริ่มทำคลิปใหม่ๆ แล้วก็เริ่มที่จะเว้าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองให้ท่านผู้ชม หรือว่าเป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทาน แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ไผสิเข้ามาเบิ่งแล้วพิจารณาเอาเองเนาะค่ะ ว่าการที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเป็นแบบใดของ Wilaiguyนั่นแหละค่ะ แล้วก็การทำคลิปใหม่ๆ ของ Wilaiguyน่ะ มันก็บ่ได้เป็นเรื่องง่าย แล้ว Wilaiguyพยายามจะเว้าคลิป คุย มันก็บ่ทันคล่อง บ่ทันถนัดในการออกมาเว้าหน้ากล้อง การเว้าของ Wilaiguyก็เลยกลับไปกลับมา แล้วก็บ่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบใด จะจบแบบใดในการเว้าทำคลิป มันก็เลยเป็นการที่ว่าคล้ายๆ คือตั้งใจมากเกินไป เพราะการที่ตั้งใจมากเกินไป มันก็เลยออกมาแบบว่า เออเนาะ ออกมาให้บางคนที่เขาฟังเบิ่งน่ะ บ่ดีบ่ คิดแบบว่า เออ เพราะคนฟังเนาะ คนฟังเขาก็ฟังในแนวที่ว่าฟังจากเราพูด แต่การที่เรามานำเสนอ เราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะนำเสนอออกมาไม่ดีกับสามีหรือไม่ดีกับตัวเรา บางคนก็เข้ามาก็ดูแต่หัวข้อ การทำหัวข้อ การทำดราม่า มันเป็นการ การตลาดอย่างหนึ่งของ Wilaiguy ที่ Wilaiguy เริ่มต้น พอมีคนเริ่มติดตามจากการทำดราม่านะคะทุกคน และทีนี้การทำดราม่าการทำคลิปบางคนไม่เข้าใจ ว่าทำไมแต่ละวันแต่ละคลิปของ Wilaiguy ทำไมจะต้องทำแบบดราม่าทำแบบแง่ลบอยู่ตลอดเวลา เพราะการที่เราทำคลิปทำช่องบางครั้งเนี่ยเขาจะมีระบบของคอมพิวเตอร์เนาะการอยู่ทำ YouTube นี่ถ้าเราทำแนวอื่นมันก็จะเป็นแบบว่าระบบเขาจะไม่ กระจายคลิปให้เราประมาณนั้นอันนั้นคือความเข้าใจของ Wilaiguy เนาะค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราปังเราดังเราเขียนหัวข้อยังไงคนก็เข้ามาดูแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ปังไม่ได้ เป็นที่รู้จัก วงกว้างของ Wilaiguy ก็จะเป็นแบบว่า คนจะบ่ค่อยรู้จักถ้า Wilaiguy เขียนหัวข้อหรือว่าหยังแบบนี้ออกมาให้เป็นที่น่าสนใจว่าง่ายๆคนก็จะเห็นแล้วก็จะเข้ามาชมเข้ามาฟังชีวิต ของ Wilaiguy ในการที่ว่า Wilaiguy นำเสนอออกมาจังซี่นะคะแต่บางเทื่อนี่ Wilaiguy ก็จะแบบเว้ากลับไปวกวนมาแต่กี้ Wilaiguy เคยมีคนพยายามจะอยากสนใจอยากเข้ามาฟังชีวิตของ Wilaiguy แต่ Wilaiguy เว้าบ่เป็นค่ะทุกคนเว้าวกวนไปมาเขาก็แนะนำ Wilaiguy Wilaiguy ก็เว้าวกวนไปอยู่หั่นละ Wilaiguy ก็เลย พยายามที่จะออกกล้องหน้ากล้องบ่อยๆพยายามที่จะฝึกพูดเนาะค่ะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายสำหรับ Wilaguy เนาะบางคนเขาเก่งนะแต่สำหรับ Wilaguy นี่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายแล้วก็ Wilaiguy ก็พยายามแล้วก็ พอมาหลังๆปีที่แล้วเนาะปัญหาชีวิตของ Wilaiguy มันถาโถมมากมากอีหลีแล้ว Wilaiguy ก็แบบว่าน้อยเนื้อต่ำใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง Wilaiguy ก็คิดฮอดเมืองไทยนู่นนี่นั่น Wilaiguy จะมาต่อคลิปจากมื้อเช้านี้นะคะ Wilaiguy ทำคลิปและไว้แล้วก็มีหมู่มารับพอมารับปุ๊บ Wilaiguy ก็เลยบ่ได้เว้าต่อค่ะก็เลยรีบไปทำงานตั้งแต่เช้ามื้อเช้านี้ไปทำงานตั้งแต่10 โมงนั่นแหละค่ะก็จะมาต่อเลยนะคะว่า ปีที่แล้วก่อนจะสิ้นปี Wilaiguy ชีวิต Wilaiguy ก็ มีปัญหามากมากเลยนะคะถ้าไผมา ติดตามถ้าไผติดตาม Wilaiguy ก็จะเห็นว่า Wilaiguy ทำคลิปลงมีแต่ปัญหาชีวิต ที่จริงแล้วอ่ะชีวิต Wilaiguy มันก็มีปัญหามีสุขมีทุกข์ปะปนกันไปอยู่ตลอดแต่ปีที่แล้วก่อนจะสิ้นปีนี่มีอีหยังที่ว่าปัญหามากมายเนาะเข้ามาถาถมในชีวิตนี่แหละ Wilaiguy ก็รู้สึกว่า ก็อยากเอามา Wilaiguy ก็อยากระบาย Wilaiguy ก็อยากระบายมาเว้าสู่กันฟังว่า Wilaiguy เป็นนู่นเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ใจจริงในตอนนั้นนะปัญหามันหลายแห่งหลายคิดว่าเฮาก็คือสิบ่อยู่กับสามีแหละก็เลยคิดว่าก็เลยเอาเรื่องปัญหานู่นปัญหานี่มาเว้าสู่กันฟังเนาะแล้วก็ มีคนมาคอมเมนต์ Wilaiguy อยากมาเว้าสู่กันฟังว่ามีคนมาคอมเมนต์ว่า ตอนนั้นน่ะตอนที่บ่มีน่ะเพิ่นบอกว่า Wilaiguy น่ะเห็นแก่ตัวตอนที่บ่มีน่ะ สามีเป็นคนจ่ายแต่พอตัวเองทำงานแล้วก็ ปี๊ดแตกเพราะเขาให้มาซอยจ่ายในบ้าน คือว่าพอเขาให้มาซอยจ่ายอีหยังในบ้าน หรือว่าจ่ายอีหยังจั่งซี้ก็ปี๊ดแตก Wilaiguyจะบอกว่าคนที่ Wilaiguyไปตอบคอมเมนต์แล้วนะ Wilaiguyไปตอบคอมเมนต์บอกเพิ่นว่า เว้าอีหลี บางคนนี่อ่านแต่หัวข้อเนาะ จากที่ Wilaiguyเว้าสู่กันฟังแหละว่า บางเทื่อนี่ Wilaiguyทำหัวข้อ เขียนหัวข้อขึ้นมาเพื่ออยากให้คนสนใจ นี่แหละคือการที่ว่าคนหลายๆ คนเขาเฮ็ด YouTube เขาก็จะประมาณนี้ เขาก็จะเขียนหัวข้อให้น่าสนใจ เพราะนี่ก็เป็นการเรียกให้ท่านผู้ชมเข้ามาชมคลิปแม่นบ่คะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮ็ดให้คนสนใจเฮา ที่อยากให้คนเข้ามารับมาชมคลิปเฮา เพราะเฮายังบ่ทันปัง บ่ทันดัง เฮาเขียนอีหยังลงไป เฮาต้องเขียนอีหยังให้เป็นที่น่าสนใจจั่งซี้นะคะ แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะ บอกอีหลี Wilaiguyก็เรียบเรียงเนื้อหาบ่ค่อยได้ปานใดดอก เพราะว่า Wilaguyเว้ายังบ่ทันเก่ง คือปัจจุบันนี่ก็บ่ได้เก่งนะคะ แต่ว่าก็เริ่มชิน ปัจจุบันก็บ่ได้เก่ง แต่เริ่มชินกับหน้ากล้องแน่จั่งซี้นะคะ ก็พอสิเว้าได้ขึ้นมาแน่ แต่ในช่วงนั้น Wilaiguyก็ยังเป็นเกร็งๆ อยู่ เวลาเว้าหยังเอาเรื่องหยังมาเว้าก็อาจจะคิดบ่คิดก่อน ก่อนสิเว้าอิหยังออกมาจั่งซี้นะคะ เอาอีหลีแล้ว Wilaiguyก็บ่ได้คิดว่าอยากให้มากระทบไผ กระทบไผ กระทบสามี กระทบครอบครัว กระทบตัวเอง บ่มีไผดอก บ่มีไผดอกค่ะ การที่เฮาเอาเรื่องส่วนตัวออกมาแล้วก็อยากสิเว้าในแนวที่แนวลบของครอบครัวเนาะค่ะ บ่มีไผดอกค่ะ เพียงแต่ว่าบางเทื่อบางอย่างเฮาก็คิดว่า เออ บ่ได้คิดหยังหลายจั่งซี้นะคะ จั่งซี้ และทีนี้ก็ถ้าไผฟังจนจบคลิปนั้น ก็ Wilaiguyก็พอเว้าไปเรื่องการใช้จ่ายในครอบครัว เอาอีหลีแล้วสามีก็บ่ได้ให้จ่ายดอกค่ะ แค่เพิ่นเว้าหยอกซื่อๆ อันนั้นก็ถ้าไผฟังคลิป Wilaiguyจนจบแล้วก็จะรู้ว่าสุดท้ายแล้ว Wilaiguyเว้าว่าอีหยัง Wilaguyบอกว่าสามีเพิ่นก็เว้าซื่อๆ จั่งซี้นะคะ แต่ก็บ่แม่นเป็นเรื่องจริงจัง แต่พอปัจจุบันนี่ ปัจจุบัน Wilaiguyมีรายได้เจ้าของเอง ก็มีรายได้ คิดว่าก็บ่ได้ต่างหยังกับสามีนะคะ รายได้ที่ Wilaiguyไปเฮ็ดงานอยู่ปัจจุบัน แต่ว่ามันก็บ่ได้คงที่เนาะ Wilaiguyอยากบอกสู่กันฟังว่ารายได้ Wilaiguyมันบ่ได้คงที่ แล้ว Wilaiguyก็พยายามที่จะเฮ็ดงานหลายมื้อมากค่ะ Wilaguyรับงานหลายมื้อ บอกแค่นี้ว่าหลายมื้อมาก เพราะการทำความสะอาดมันจะบ่ได้คงที่คืองานประจำที่ อันนี้ก็คืองานประจำนะคะ แต่ว่างานทำความสะอาดนี่เขาอยากให้แล้วบ่าย 3 ประมาณเริ่มงานก็คือ 10 โมงแล้วบ่าย 3 แต่ว่า Wilaiguyก็มีอย่างอื่นต้องเฮ็ดหลายอย่างจั่งซี้นะคะ ก็ปาไปก็ประมาณ 4 โมง 5 โมง ก็อย่างเช่นมื้อนี้ แล้ว Wilaiguyเบรกพักอิหยังจั่งซี้ Wilaiguyก็รวมๆ ไปแล้วก็ Wilaiguyประมาณ 5 โมงค่ำ Wilaiguyแล้วจั่งซี้นะคะ Wilaguyไป 10 โมงเช้า ก็หักเบรกหักหยังไปก็สิก็เหลือประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าจั่งซี้แหละค่ะ นั่นแหละ มันพอ Wilaiguy เริ่มมีรายได้ ในตอนนั้นที่ Wilaiguy ทำคลิป Wilaiguy ขอเอ่ยก่อนนะคะ ขอโทษขออภัยถ้าย้อนกลับมาอีกนิดนึง ในช่วงนั้นว่า Wilaiguy มีรายได้บ่ Wilaiguy ยังบ่ทันได้มีรายได้เต็มๆดอกค่ะ บอกถึงว่า Wilaiguy พยายามจะประหยัด Wilaiguy ตอนนั้น Wilaiguy ไปเฮ็ดงานน่ะ กว่าจะได้เงินอาทิตย์หนึ่งน่ะ โอ้ย น้อยมากค่ะ แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็พยายามเก็บจังซี้นะคะ เก็บเล็กผสมน้อย เก็บเล็กผสมน้อยอีหลี บอกถึงว่าเก็บเล็กผสมน้อยอีหลี มาถึงปัจจุบันนี่ก็พอมีรายได้เข้ามาแน่ พอ Wilaiguy มีรายได้เข้ามาแน่ Wilaiguy เริ่มซอยสามีหลายอย่างค่ะ น้ำมันที่เติมในบ้าน Wilaiguy ก็ซอยสามีจ่าย แล้วก็ลูก Wilaiguy ก็ซอยสามีจ่ายค่านั่นค่านี่นะคะ เสื้อผงเสื้อผ้า คันบางอย่าง แต่ก็บ่แม่นทุกอย่างที่เฮาจ่าย แล้วก็ส่วนมากสามีก็จะเป็นคนจ่ายอาหาร แต่บางอย่างถ้า Wilaiguy อยากกิน Wilaiguy ก็เป็นคนจ่ายเอง เพราะสามีบ่ได้มีเงินหลายพอที่สิมาจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างให้เฮา แล้วก็ลูกสาวนะคะ ลูกสาว Wilaiguy เงินไปโรงเรียนทุกมื้อ Wilaiguy ก็เป็นคนเสนอสามีเป็นคนจ่ายให้เอง เพราะว่า Wilaiguy อยากซอยลดภาระในการใช้จ่ายในเฮือน ให้ซอยเพิ่นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าค่าไฟเพิ่นก็เป็นคนจ่ายเอง แล้วก็แต่ว่าน้ำมันนี่ Wilaiguy พยายามจะซอยเพิ่นจ่ายน้ำมันรถ แบบว่าคือเพิ่นทุกอาทิตย์จั่งซี้นะคะ Wilaiguy เพิ่นจะขับรถไปส่ง Wilaiguy แต่ Wilaiguy ก็จะเติมให้เพิ่น พอที่เพิ่นสิได้ขี่ไปนั่นไปนี่นำ แต่ส่วนมากแล้วสามี Wilaiguy ก็จะบ่ไปไสนะคะ ถ้าบ่ไปซื้อกับคงกับข้าว แล้วก็ไปทำธุระ แล้วก็ไปรับลูกไปจากโรงเรียนจั่งซี้นะคะ บางเทื่อลูกก็จะให้ไปรับจากโรงเรียน เวลาเพิ่นเลิกเรียนจั่งซี้นะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้า Wilaiguy จะมาเว้าสู่กันฟังใหม่เนาะค่ะ ในชีวิตของ Wilaiguy อีหลีเป็นแบบใด ถ้าไผติดตาม Wilaiguy ก็จะรู้เนาะค่ะ แต่บางคนที่บ่ได้ติดตาม พอมาเห็นคลิปคลิปหนึ่งก็มาคอมเมนต์ มันว่ามันน้อยบ่ Wilaiguy ก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะค่ะ สำหรับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ แต่จั่งใด Wilaiguy ก็ขอขอบคุณที่มาคอมเมนต์ให้ Wilaiguy ได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ จั่งใด Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไปอีหลีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย